ท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำงานต่อไปหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เป็นอะไรครับ
อืมครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแน่นมันเป็นธรรมชาติของน้ำเองครับ
ครับ นะเป็นธรรมชาติแล้วก็มันเป็นผลพวงมาตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนแล้วนะครับ
น้ำมันเป็นธรรมชาติของน้ำทำอะไรก็ไม่ไม่ได้หรอกน้ำ
การตอนนี้ความช่วยเหลือความต้องการเร่งด่วนคือต้องการอะไรครับคุณลุงครับ
ก็มันก็ความช่วยเหลือได้ตามที่เขาพูดมาเขาก็ว่า
ก็คือพอใจแล้ว
พี่พี่ดูไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะความอ๋อที่ที่เอ่อเอ่อที่บอกว่า อะไรนะช่วยเหลือเบื้องต้น
เบื้องต้นครับเบื้องต้น
ห้าพันบาท
ครับผม
แต่เราก็ต้องมีหลักฐานอย่างที่บอกว่าน้ำเข้าบ้านเรา
ครับผมอันนี้ก็
นี่ก็
หลักฐานอะไรก็
เป็นบ้านตัวเองหรือเปล่าครับคุณพี่
ไม่ไม่ใช่บ้านเช่า
เป็นบ้านเช่าครับนะแต่แต่ก็ต้องดูแลแต่ก็ต้องรักษาแหละครับ
เจ้าของบ้านเขาก็ดำเนินงานให้
อ๋อเขาจะดำเนินการของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็
ส่วนส่วนความเสียหายรายละเอียดเราต้องเป็นผู้รายงานเขาเนาะว่า
เจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาก็ออกมามาดูบ่อยๆ
ครับก็ก็ยังสูนี่
เราก็เหมือนบ้านเราแหละใช่ไหมเราก็ดูแลเห็นไหม
นี่ครับนี่นี่คือภูมิปัญญานะครับนะคุณพี่นะ
นี่ของพี่เองเลยใช่ไหมเนี่ยทำเนี่ย
ไปพอดีเจ้าของบ้านก็ไปยืมไปยืมไป ถังมาแล้ว
นี่ครับก็คือประดิษฐ์ นะครับนะ
เอามาต่อเติมเป็นเป็นแพเลย
ครับถือว่าเป็นแพครับ แต่ไม่มีไม้ไม้ไผ่เหมือนกับแพท่านเอ่อท่าน
และไม้นี่ก็เอาไว้ถอ
ก็รถยกสูงนะครับนะแต่ถ้าแท็กซี่นะครับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ใจถึงนะครับก็ก็ยัง
ได้นะได้นะ
ยังพอไหวครับนะ
ช้าๆหน่อยค่ะ
ก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นะครับจะไปไหนครับคุณพี่ดิอ๋อเข้าบ้าน ครับยังสู้อยู่นะครับ <laughs> ครับ
พี่นี่ถอดรองเท้าเดินเลย
เออนี่ครับ
น้ำพระราชทานอะไรมันจะยุบเนี่ย
ฮะ
น้ำพระราชทานอะไรมันจะยุบ
เออ <laughs> ก็ ก็คงจะอ่าก็คงจะทำใจแหละครับนะ
ห้าธันวา
นะ <laughs> ก็คงจะทำใจครับนะ
มันยุบทันก็จะมี
ครับ
อะไรอีกเยอะใช่ไหมคะ
ไปไหนครับคุณลุงนี่ครับจะจะไปไหนครับ อ๋อบ้านอยู่ข้างใน เอ่อเป็นไงครับบ้านเอ่อ เข้าเข้าบ้านไหมน้ำเข้าบ้านไหมครับ
เข้า
ครับโอ้
ตู้เตอร์เสียหมดเลย
อืมครับครับอ๋อรัฐรัฐบาลก็ก็กำลังหาทางช่วยเหลืออยู่ครับ
โอ้ไม่หมดตู้สามสี่ใบ
ครับครับก็ก็คงจะ เก็บรายละเอียดไว้นะครับนะก็ก็คงจะเก็บรายละเอียดไว้นะครับ
เก็บรายละเอียดนะเบื้องต้นเขาจะช่วย ห้าพันก่อนแล้วทีนี้
ครับ
เขาให้มาถ่ายรูปใช่ไหม
รายละเอียด ถ่ายค่ะต้องถ่ายแล้วก็เราต้อง
เราเราต้องถ่ายไว้ครับเราต้อง
เกิดไม่มีกล้อง
ถ่าย
ถ่ายไว้อืม
ทำไง
ฮะไม่มีกล้องเหรอ
เอ่อไม่มีกล้องก็ก็มีหลักฐานครับ เพราะว่าขี้ไคล้น้ำก็ยังอยู่ครับนะเอ่อสามารถ
ใกล้เคียง บ้านใกล้เคียงเราบอกเลยว่าบ้านใกล้เคียงก็คือว่า
ถ่ายทีหลังได้นะครับนะ
ไม่เขตตามจริงชุมชนนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
อ่าเราบ้านเลขที่ ใช
ครับครับเพราะ
ว่ามันท่วม
่ใช่ใช่
ว่า
เขตไม่ต้องมาโลกก็ได้
คือคือเบื้องต้นนะครับ คือคือครอบครัวละห้าพันบาทนะครับ
ค่ะ
แต่ออกไปก็คงจะม
ไปีถ่ายให้
มีมาตรการมีมาตรการในการที่จะเอ่อสำรวจตรวจสอบว่าความเสียหายที่แท้จริงคืออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าตัวบ้านพังหรือเปล่า ตัวบ้านพังก็จะมีอีกมาตรการหนึ่งก็คือ สามหมื่น บาท ถ้าตัวบ้านพังนะครับนะแต่ถ้าความเสียหายทั้งหมดที่ตรวจสอบได้นะครับนะตรวจสอบได้ละเอียดชัดเจนนะครับ เป็นข้อสรุปได้
ค่ะ
ก็ต้องจ่ายไปตามความเป็นจริงครับ
อ่า
นะรัฐบาลนี้ไม่ทิ้งครับ
อ่าดีดีดี
เพราะว่าท่านบริหารประเทศเนี่ยเหมือนกับครอบครัวครับ
<laughs>
ใช่ใช่
นะ
ต้องดูแลกันเนาะ
เพราะว่า ครับ
อืม
ต้องดูแลกัน
ตู้เตอร์พังหมดเลย
อ่า
ยังยังให้กำลังใจท่านยิ่งลักษณ์ทำงานต่อไปหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs>
ให้ค่ะ
ยังยังให้กำลังใจนะครับ
แน่นอนนะฮะแน่นอนแน่นอนต้องให้อยู่แล้ว
อ่า อ่าคุณลุงบอกให้แน่นอน
ท่านขยันนะครับนะท่านขยัน นะครับ
ค่ะ
ผมแดงสามวาครับจากวิทยุชุมชน
นี่ค่ะอยู่ในเนี้ยค่ะ
ชมรมเสียงคนไทยครับ
ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของเราครับของเรา
อ๋อนี่จะฟังกันบ่อยๆ
มาพอดีมา
นะครับ
เลย
ตรวจสอบความเสียหายเหมือนกัน
นะ ครับท่วมท่วมนะครับ
ไปหมดแล้วค่ะ
ข้างในก็ท่วมเหมือนกัน
ไม่
แอร์
ท่วมนี่เราต้องยังไงต้องช่วยเชียร์กันให้เขตมันดูแลเราหน่อย
ครับ ครับครับไม่ไม่คือของผมเนี่ยมันอยู่ที่ต่ำไงน้ำเข้าไปข้างในไม่สามารถที่จะออกอากาศได้ไง
อืม
แอร์สามตัวนี่จมน้ำหมดเลยครับ
ก็ท่วมเหมือนกัน
จมน้ำเลยอ่ะ
เออ
คอมเพรสเซอร์จมน้ำหมดเลยค่ะ
เพราะว่าการออกอากาศมันต้องเอ่อ
อ๋อ
มันได้ยกเครื่องขึ้นสูงเหรอ
ยกขึ้นก็แต่แอร์สิครับแอร์ทั้งสามตัวนะครับนะต้องต้อง ต้องต้องขออภัยนะครับคุณลุงนะครับนะที่ที่ขาด
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
หายไปนะครับนะ ขอบคุณครับคุณป้าครับนะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ